สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ นางสาวภัทรวดีไตรสิทธิ์ค่ะ เป็นดาวสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ถ้าถามว่าสาขาเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรก็หูเยอะนะคะ ก็อย่างเช่นคนภายนอกเนี่ยมักจะมองว่าสาขาเราเนี่ยมีดีแค่การถ่ายรูป แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ค่ะ มันมีอะไรมากกว่าที่เห็นเยอะเลย เราก็จะสอนตั้งแต่ขั้น pre-production นะคะ เหมือนกับว่าเราได้รับโจทย์มาเช่นถ่ายหนังสั้นหนึ่งเรื่อง เราก็ต้องคิดบทเอง วางแผนเอง เราก็จะได้ใช้ความรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับการเขียนบท การเขียนสคริปต์ที่เราเรียนมาเนี่ยมาใช้ในการทำงานค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นขั้น production ค่ะ และขั้นตอนนี้แหละนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่ทุกคนเห็น เพราะว่าเรามีการทำงานที่จริง ปฏิบัติงานจริงๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือขั้นตอน post production ค่ะ เป็นขั้นตอนของการตัดต่อที่ทำให้ชิ้นงานออกมาตามที่เราต้องการค่ะ เพราะสาขาเราเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติค่ะ และมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสาขาเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนกับพวกเรานะคะ